ตอนนี้นะครับไม่ได้ถ่ายละครเลย
อืม
ปีกับสี่เดือนแล้ว
อืม
แล้วก็ขอโทษนะครับ รอดตายเพราะแคลซี่คอลลาเจนนี่แหละครับ
เป็นธุรกิจของเรา
รอดตายมาสามเดือนหมดตังค์พอดี
อืม
ก็รักษาไปสองล้านที่ที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วก็ที่เหลือก็มาใช้ที่ออกมาจากโรงพยาบาล
อืม อืม
หมดพอดี
ค่ะ
กลับไปบ้านจะไปขายสวนยาง
อืม
พอดี
อืม
product ตัวนี้ออกพอดี
อืม
รอด
ค่ะ
รอดมาถึงสามเดือนแล้ว
อืม
ก็ถามว่าได้ตามเป้าไหมยังครับ เพราะว่าเราติดโควิด
อืม อืม
แต่เราเหมือนกับเราพอขายได้
ค่ะ
คือมันมันลำบากมากทีแรกเราตั้งใจว่ามันจะได้ตามเป้า
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้ตามเป้า เพราะว่า
อือฮึ
ติดโควิด แต่ว่าพอรอด
อืม
รอดไปเดือนนั้นต่อยอดมาถึงเดือนนี้
อืม อืม
นะครับ ก็เดือนนี้ดีขึ้นครับ
ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณทุกคนลูกค้านะครับที่ให้การสนับสนุน
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าช่วงนี้เรื่องเศรษฐกิจด้วยมาเจอไม่สบายด้วย
อืม
ก็เลยแบบโหมันเจอหลายหลาย
หนักเลยเออ
หลายช่วงหลายอย่างเหลือเกินครับ
พี่เมฆก่อนอันนี้คือบัญชีเราเกือบติดลบเลยไหมคะช่วงที่รักษาตัว
ไม่ใช่ติดลบมันหมด
หมดเกลี้ยงบัญชีเลย
มันหมดสิโอ้ถ่ายละครมา ตอนนั้นจำได้ก่อนที่จะเป็นตุ่มน้ำพองเนี่ย
อืม
ได้มาห้าหกเรื่องนี่เกือบสองล้านกว่า
อืม
เหลืออยู่แสนสุดท้าย
ค่ะ
ไปกระบี่กะว่าอยู่กระบี่แค่เดือนเดียวแล้วก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงกะว่าจะขายสวนยางสวนปาล์มที่มีอยู่สามสิบไร่สักสักห้าไร่ตั้งใจ
เออ ค่ะ
ประคองไว้ก่อน
อืม
พอดีตัวนี้น่ะก่อนที่ไปนะเราทำไว้แล้วมัน product มันเสร็จ ทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงเพราะ product มันเสร็จเอ๊ะจะขายยังไงในเมื่อมันโควิดก็เออออนไลน์ดู
อืม อืม
รอดมากับออนไลน์นี่แหละครับ
ค่ะเออ แต่ว่าในครอบครัวคือคุณภรรยายังเป็นอีกกำลังหนึ่งในการช่วยหารายได้
ใช่ครับเขาก็ต้องเป็นคนวิ่งผมก็เหมือนกับว่าไปไหนไม่ได้ก็เป็นคนสั่งเขาบอกเขาทำอย่างนี้งี้งี้งี้
อืม
ให้เขาเดินให้เขาวิ่งไม่จำเป็นผมจะไม่ออกเพราะออกไม่ได้มันเจ็บ
เออ
มันเดินตุ่มมันขึ้นเต็มเท้าเลย
อืม
เราก็นี่นี่เพิ่งแห้งเพิ่งแห้งนะตอนนี้แห้งหมดแล้วครับ
อืม
ตอนนี้มันกลายพันธุ์นะตุ่มมันมันมันหลังจากปีผ่าปีกว่าผ่านไป
ค่ะ
ตุ่มไม่ค่อยขึ้นครับ
อืม
โชคดีมาก
อืม
ผมกลับมากินเจตอนนี้ไม่กินสัตว์เลย
อา
ไม่กินเนื้อสัตว์เลยแล้วผมก็ลองมาอีกทางหนึ่งบำบัด
เออ ค่ะ
แล้วก็กินสเตียรอยด์ควบคู่กับที่โรงพยาบาลจุฬาไปด้วย
อืม
ปรากฏว่ามันดีขึ้นแห้ง
ค่ะ เออ
ตอนนี้กลายเป็นว่าอีก step หนึ่งเหมือนคนเป็นโรคผิวหนัง
อืม
เออไม่ขึ้นไม่ค่อยขึ้นตุ่ม
เออ คือเนื้อสัตว์นี่กะว่าเลิกตลอดชีวิตหรือว่ายังไงคะพี่?
เออไม่กล้าพูดเนาะ
อืม
ก็ถ้ามันหายแล้วถ้ามันไม่ขึ้นตุ่ม
อืม
ก็ตลอดชีวิตก็ยินดีแต่ถ้าถ้าถ้าไปลองกินแล้วมันขึ้นตุ่มก็ไม่เอาอะหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าผมกินได้หมดทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ทีนี้ เราก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ
อืม
เขาบอกว่าเออในทางศาสนาในทางของของศาสนาเออคุณคุณเลิกกินสัตว์เถอะ
อืม
คุณคุณมาแก้วิบากกรรมของคุณเองก็ลองดู
เออ อืม
สิ่งที่มหัศจรรย์มากก็คือว่าพอขึ้นตุ่มปั๊บปกติเวลาเจาะมันเป็นน้ำพองๆ
ค่ะ อือ ๆ
ขึ้นมาเท่าหัวแม่มือเนี่ยแต่ช่วงนี้พอกินเจมาได้หนึ่งเดือนพอดูดปั๊บเชื่อไหมอภินิหาร
อืม
ตกกลางคืนหรือตกเย็น มันแห้งดำเลยพอมากินได้สักสามอาทิตย์หน้าเริ่มมีสี
อืม
เราก็เออเฮ้ย ขณะกินยาเหมือนเดิม
อืม
แต่หน้ามีสีมีสีเลือด
อืม
ผิวเบิ่มมีสีชมพูขึ้น
อืม
นะนิ้วเท้าที่เขียวเขียวดำดำคนที่เคยไปทำข่าวก็จะรู้มันจะดำเขียวน่ากลัวสุดๆเลย
ค่ะ เออ
ตอนนี้มันเริ่มกลายเป็นสีแดงๆออกผิวเรืองๆ
เออ
แล้วกลายมาผมก็เติม ส่วนของส่วนก่อนหน้านี้ผมเติมคอลลาเจนด้วยแคลซี่คอลลาเจนแต่นี่หลังๆเนี่ยผมเติมไม่ได้
เออๆ ค่ะ
เพราะว่าพอมากิน เจวีแกนผมก็อ้าวกระดูกปลาฉลาม
คอลลาเจนไม่ได้เออ
อ่า
เออ
เลยต้องหยุด
อืม เชื่อในปาฏิหาริย์ไปเลยไหม หรือยังไง?
เชื่อเพราะมันเกิดผล
อืม อืม
คือมันมีผลถ้าถ้ามันไม่มีผลผมคงไม่เชื่อเพราะตัวผมเองผมจะรู้ดี
ค่ะ
คือคือใครไม่เชื่อแล้วเมื่อก่อนเนี่ยสมมติว่าวันนี้ผมโทษนะวันนี้ยังไม่อาบน้ำไปบำบัดมา
ค่ะ อืม
ไปรัดไปรัดไปรัดมาไปบำบัดมาแช่น้ำแข็งมา เวลาคุณออกมาห้าชั่วโมงเนี่ยเวลาคุณไม่อาบน้ำเนี่ย คุณจะเหม็น
อืม
จะเหม็นจักแร้เหม็นเหงื่อเหม็นเลยแต่หลังจากที่กินเจไปเนี่ยกลิ่นจะน้อยมากต้องพิสูจน์นะ
อืม
ผมรับรองว่าถ้าคุณพิสูจน์แล้วคุณลองไปกินเจลองกินผักอย่างเดียวนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณกินเจกินผักแล้วคุณจะไม่มีโปรตีนนะเพราะว่าพวกเต้าหู้พวกนมอัลมอนด์นู่นนี่นั่นมันมีโปรตีนของมันอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่อย่างนี้มันก็คือต้องผมก็ต้องหาตัวช่วยอีกเพราะว่าผมคิดว่าผมคงยัดไม่ไหวอะทั้งให้มันครบห้าหมู่ทั้ง
เออ
ทั้งวันมันก็ต้องหาหาเติมอาหารเสริมอยู่ดีล่ะ
ค่ะ
นะแต่ว่าทีนี้มาเดี๋ยวค่อยค่อยหากัน
ไป ในตอนนี้การรักษาเรามันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วพี่ มันมีทิศทางที่ดีขึ้น
ดีมากครับทิศทางของการรักษาตอนนี้ดีมากดีตรงที่ว่าคือเมื่อก่อนเนี่ย จำได้ไหมว่าปีกว่าผมอยู่กับโรงพยาบาล
ค่ะ
ผมถอยสเตียรอยด์สมมติว่าวันนี้ผมกินหกเม็ด มันดีขึ้นผิวมันยุบตุ่มไม่ขึ้นสเตียรอยด์มันกดถูกไหมฮะมันก็ไม่ขึ้นตุ่มพอถอยสี่เม็ดอาทิตย์เดียวมันตุ่มมันระเบิดเลยผมก็เฮ้ยถ้าอย่างนี้ผมผมวนอยู่กี่ปีอะ
อืม อืม
ผมก็เลยใช้วิธีการไปบำบัด
ค่ะ
ช่วยตัวเองเพิ่มผมก็ไม่ได้ว่าใครดีไม่ดีแต่ว่าผมก็หาตัวช่วยตอนนี้ผมมีแรงแรงส่งอีกทีนึงก็คือผมผมลงแช่น้ำเย็นวันละยี่สิบนาที ถึงสิบห้านาที
อันนี้เราไปเอาเทคนิคนี้มาจากไหนอะคะพี่ศาสตร์
มันเป็นศาสตร์มาจากญี่ปุ่น
เออ
แช่น้ำแข็งแช่ให้ให้มันกดให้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 ไอไอความร้อนอ๋อท้าความนิดนึงครับก่อนที่จะเป็นเหมือนจะระเบิดครับ ตอนภรรยามากอดเนี่ยมันร้อนแบบเหมือนจะระเบิดอ่ะมันเหมือนกับพูดง่ายๆมันรอนี่คือสิ่งที่ผมไม่เคยพูดกับใครเพราะว่ามันเหมือนรอสัญญาณว่าภูเขาไฟมันจะระเบิดแต่ผมก็เอ๊ะมันคืออะไรวะอาจจะผมวิ่งมากไปแล้วมันร้อนข้างในไหม ผมก็ แต่นี่พอมานึกๆเออก่อนที่มันจะเป็นมันมันร้อนแบบ เปิดแอร์สามตัวไม่อยู่แต่เนี้ย ที่ไปบำบัดเนี่ยแช่น้ำแข็งเพื่อให้ตัวเนี่ยทำให้ตัวเนี่ย มันเหมือนกับเป็นเหตุผลที่ถูกต้องว่าทำให้ตัวเนี่ยกลับมาอุณหภูมิกลับเท่าเดิม
ค่ะ
แล้วก็ไปพันผ้า พันไม่ให้ตุ่มมันผุดขึ้นมาที่ผิว บีบให้มันออกทางฉี่เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่เราเดี๋ยวเรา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 พิสูจน์ได้
เออ
นะฮะแล้วก็อีกตัวนึงก็คือ หนึ่ง ต้นทางมันก็คืออาหารเขาบอก ถ้าเราไม่ คือเราไม่ไปเติมมันนะคือเราไม่เติมเนื้อหมูเนื้อสัตว์เนื้อคงเนื้อไก่เติมอะไรพวกนี้เข้าไป
ค่ะ
กินแต่ผัก และปลายทางก็คือน้ำแช่น้ำแข็ง
ค่ะ
แช่เลยลงไปแช่ในสระสระเลยสระเด็กผมซื้อสระมาหน้าบ้าน แล้วก็พัน แล้วก็นอนพักผ่อน แล้วก็ กินอาหารให้ครบแค่นั้นเองผมมีความหวังทั้งครอบครัวมีความหวังว่าการถอยยาคราวนี้เราจะไม่ขึ้นตุ่ม เพราะเราเพราะเพราะว่าเราตัดเรื่องอาหารเราแช่น้ำแข็งเราพัน เมื่อก่อนเราถอยยาแต่เรากินอาหารเหมือนเดิมเราไม่มีอะไรตัวช่วยเลย เออตอนนี้เรามีความหวังละ